ครับ สวัสดีครับ ครับ เจอกันอีกแล้วครับ ช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับ มาเบิ่งการกล้าในหมากฟักครับ หลังจากอบไว้ในกระติกครับ อบไว้ในกระติกได้ 2 คืนครับ มาเบิ่งครับ มาเบิ่งฮากมันนะครับเด้อ ตอนนี้ก็ฮากกำลังเริ่มแตกออกมาครับ ฮากเริ่มแตกออกมา ตอนนี้กำลังสิเอาเมล็ดพันธุ์ลงใส่ถาดครับ เพื่อให้มันเป็นต้นกล้าต่อไปครับ คอยติดตามเบิ่งนะครับเด้อ ตอนนี้กำลังเอาเม็ดหมากฟักใส่ถาดครับ คว่ำแล้วบ่น้อบาดนี้ โอ้ย พลิกเถอะเจเอ้ย โอ้ย คนกล้าเบี้ยหมากฟักก็มีแต่คนสวยๆ ครับมื้อนี้
ก็ว่าที่หนึ่งอยู่เด้อ ของยังสว่าง
แม่นอยู่ดอก สิแล้วอยู่บ่มื้อนี้นะ มีแต่คนสวยๆ นี่
ถ้าแต่บ่กล้าไปบ่ปีบ่ปีนี้นะ
เขาอีเพิ่นน่ะสิขึ้นมา ป้า
มันมาฮอดแล้วบ่
หลังจากเอาเม็ดใส่ถาดเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้ามาสู่ขั้นตอนการรดน้ำครับ ใช้เครื่องพ่น เครื่องพ่นรดน้ำมันจั่งบ่กระเด็นออกครับ ตอนนี้กำลังทยอยลำเลียงมาครับ 6,500 ต้นครับมื้อนี้ครับ ครับ ตอนนี้กำลังย้ายถาดออกมาจากในที่ร่มครับ ออกมาสู่แดดครับ เฮากล้าในที่แดดที่โล่งแจ้งเลยครับ เพื่อให้มันทนแดดครับ ปีนี้ฮ้อนแฮงหลายครับ ตอนนี้กำลังรดน้ำ แต่ก่อนใช้เครื่องพ่นบ่ทันใจเลยล่ะครับ ตอนนี้ก็เพิ่นก็ใช้น้ำมารดครับ ใส่ฝักบัวครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับเด้อ และก็คอยติดตามเบิ่งช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับ มาเบิ่งว่าหมากฟักในรอบนี้ของผมสิได้หลายปานใดครับ หลังจากกล้าหยอดเมล็ดใส่ถาดเรียบร้อยแล้วก็นำออกมาไว้ในแดดนะครับเนาะ คอยให้งอกมันออกมา หลังจากงอกออกแล้ว ได้ประมาณ 18 มื้อ แล้วแต่ดินฟ้าอากาศครับ ถ้าดินฟ้าอากาศบ่มีฝนตกมาเลยก็อาจจะเป็นเดือนหนึ่งหรือเดือนกว่าหรือ 2 เดือนครับ ก็นำไปปลูกครับ แต่โดยปกติถ้า หามีแหล่งน้ำหรือว่าดินฟ้าอากาศเป็นใจ เฮาก็สิ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 18 มื้อก็ปลูกได้นะครับเนาะ เหลืออีกประมาณ 10 กว่าถาดยังบ่เสร็จครับ มื้อนี้กล้าเบี้ยหมากฟัก เป็นฟัก เงินแสนครับ คอยติดตามนะครับเด้อว่าสิเฮ็ดได้อยู่บ่สิได้เงินแสนหรือว่าเงินหมื่นก็คอยติดตามเบิ่งครับ ประมาณ 6,000 กว่าต้นครับ ครับหลังจาก นำในหมักฝัก ลงเพาะในถาดนะครับเนาะ สรุปสุดท้ายแล้วมื้อนี้ หมักฝัก5กระป๋องครับ สิได้อยู่ประมาณ บ่ได้ประมาณเลยครับได้อยู่ประมาณ 7,100 ต้นครับได้ 7,100 ต้นสินำไปปลูกในพื้นที่สวนยาง ในร่องกลางของยางยางน้อยเพิ่นครับ เพิ่นปลูกยางแต่ยางยังน้อย สินำไปปลูกในร่องกลางของยางเพิ่น ก็ ประมาณ14ไร่ครับประมาณ14ไร่ครับ ให้คอยติดตามเบิ่งครับเพราะว่าช่องของเรา เน้นแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางด้านการเกษตรนะครับเนาะคอยติดตามเบิ่งว่า ในรอบนี้ผมเฮ็ดสำเร็จบ่จังใดครับ คอยเบิ่งคอยติดตามครับ ครับและ แล้วอีก ประมาณอีก 2-3 มื้อครับก็สิได้ ถ่ายทำให้เราได้เบิ่ง ถ่ายคลิปให้เราได้เบิ่งอยู่ว่า งอกมันออกดีบ่ครับ งอกมันออกส่ำใดเนาะครับเนาะ71ถาดครับอยู่นี่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะคอยติดตามในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ